ไม่ได้ ปัจจุบันนะคะเราต้องยอมรับว่าการรักษาฝ้าหรือกระเรายังไม่มีเทคโนโลยีหรือยังไม่มีเครื่องที่จะทำให้ฝ้ากระพวกนี้หายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดิมเราเป็น หนึ่งร้อย เรายังไม่สามารถรักษาฝ้ากระพวกนี้ให้เหลือศูนย์ได้ แต่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันสามารถรักษาฝ้ากระเหล่านี้จาก หนึ่งร้อย ลดลงมาเหลือ สี่สิบ ห้าสิบ หรือ สามสิบ อย่างเงี้ยทำได้ ซึ่งการตอบสนองของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ในเคสที่ต้องเจอตัวกระตุ้นบ่อย ไม่ว่าจะเป็นออกแดดตลอด อยู่ในพื้นที่ที่มีความร้อนตลอด หรือแม้กระทั่งคนไข้ที่มีผิวแห้ง ถ้าเรามีปัจจัยกระตุ้นเหล่านี้ การรักษาฝ้ากระก็จะทำได้ยากขึ้น ใครที่บอกว่ารักษาฝ้ากระหายขาดไม่จริงค่ะ แต่เราสามารถรักษาฝ้ากระให้จางลงได้ และผลข้างเคียงหลังทำน้อยได้ ปัจจุบันก็จะมีเลเซอร์กลุ่มใหม่ๆ ที่เราถูกสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม picosecond laser รักษาฝ้ากระดีอย่างไร เป็นเลเซอร์ที่ หนึ่ง คือวิ่งเร็วและ สอง ตรงจุด เพราะฉะนั้นจุดไหนที่เขาเป็นเม็ดสี ตัวเลเซอร์จะไปจับได้ดี ที่สำคัญเทคนิคของ pico laser เป็นแรงกระแทก ไม่ใช่เลเซอร์ที่เป็นความร้อนเหมือนเลเซอร์สมัยก่อน เวลาที่เราทาฝ้ากระจะจางลงจะไม่บางเหมือนกับเลเซอร์กลุ่มเมื่อก่อนนั่นเองค่ะ